สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่ควรรู้นะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จะมีโจทย์อยู่ว่า ถ้าในหมู่บ้านของนักเรียนนะคะ มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นักเรียนจะมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ อย่างน้อย 5 ข้อ หรือบางคนนะคะอาจจะเขียนเยอะกว่า 5 ข้อก็ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะอย่างเช่น หมั่นรักษาความสะอาดร่างกายของตนเองให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคาบหน้านะคะก็จะเป็นในส่วนของการทดสอบนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ